เด็กน้อยเล่นอดกุเลโกน่าดียวขั้นเชื่ออันดับวีววยว้ยสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปนอนข้างนอกบ้านนะคะกางเปลไปเรียบร้อยแล้วแขวนเปลไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เวลาห้าทุ่มนะคะแม่กับลูกจะแขวนเปลนอนนอกบ้านนะคะดูกันว่าเป็นยังไงเรามาแขวนเปลกันก่อนค่ะห้าทุ่มแล้วก่อนจะมืดนะคะ Ja. Det er mye lysere på film. Ja. Det ser ut som det er dag. Klokka er ni. Ti. Elleve. Mamma, ja? jeg kan velge mellom dag og natt. Av dag og natt. Gjør seg. Ja, se. <laughs> <Kult. laughs> wow. 好困。 ดบบ่อ,อ,อนดัย่าโอนดดกววันนี้เราจะไปน,นอนข้างนอกบ้านนะคะ ตัวไปนอนนอกบ้านกลางกลางเต็นต์อีกกลางไอ้นี่ลแลยละกลางเปรไปเรียบร้อยแล้วแผนเปรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันดูกันท,ที่นอนเราเป็นยังไงถึงแล้วนะคะตัวโโกูดูอินนอนเปรนอนเปรอากาศวันนี้23องศานะคะ แม่ลูกนอนไปแล้วบอกอบบก็อบบรรยากาศพ่อนอนในบ้านแม่กับลูกนอนนอกบ้านแล้ววันนี้วันนี้เรานอนอยู่สนามหญ้านสนามหญ้าบ้านเราตอนมืดมึดเห็นไหม

ลาติสวัสดีค่ะโยนเอสลาติสวัสดีครับเชิญไม่ฮะโอ้ยเสียงยิ่งต a โอ้โยนเสเสียบารมิกเน็ตเด็กเสียบารมิกเน็ตเสียดูช่วยยงไม่เอจลี่สสักก็ลิสเมนูเอเจนจิเด็กโอเควันหยุดนะคะตอนนี้19องศาเด็กๆมาเล่นข้างนอกบ้านกันเยอะอยู่ฮนเสคานมาตินกำลังจะลงไปเล่นทะเลกันมา เล่นกลางเปกันเมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะตีสามเกือบตีสี่เข้าบ้านนะคะเพราะว่าซีซั่นจะมปเลยอยยเดี๋ยวปกนไอ้ยูทูบชีวนชั้นลูไอ้ยูทูบชั้นลอย่าๆซีซั่นกูจะมเลย์ยะกามารับกามารับย a าโอ้ลู สัวากตกะพักกะสัวหมอวากตได้ขันนกสวไว้นัดแดดออกแล้วแดดออกแล้วนูนไอซูนูนไอซูนสวิกอิสตนเนี้ยสวิกอิสานเนี้ยฮะ ขั้นแรอ่ะเ่นก่อน่เด็กน้อยเล่นฮัเดียขั้นอันดับวอว๊ยอัลโหลายฮว๊านฮัลโหลายฮัลโหลว๊ายฮหลว๊ายฮลหลยฮัลโหลายฮันวนานฮัายฮัล่หลวนามครึ่งลวายหวาหลวไม่ัหลาาลายายลาเล่นตอนาช้า เดนีกำลังจะลงไปเล่นทะเลนะคะ